สบายดีท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้มาพบกับบ่าวโตโต้นากองคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวโตจะพามาเบิ่งบรรยากาศการปลูกนาเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม นี่ คนหลายเนาะ ก็บ่ฮอด 50-60 คนเนี่ยท่านผู้ชม นี่ การปลูกนาเนาะ เฮาจะบ่ได้ซื้อใส่เครื่องจักรปลูก เฮาจะใช้แรงงานคนปลูกเอาเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศในการปลูกเนาะท่านผู้ชม
บ้านเฮาใส่ข้าวโพดหั่นน่ะ บ่เคยอะ ปิ้นก้นใส่กล้อง ปิ้นหน้าใส่กล้อง ใส่หน้าไอ้กล้อง หน้าดำ
ท่านผู้ชม นี่เนาะ การปลูกนา นี่บรรยากาศ อันนั้นก็สาวดวงคนเก่าเด้อ สาวนุ่นคนเดิมเนาะท่านผู้ชม นี่ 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 สาวไสยะนะท่านผู้ชม
ตั้งแต่มื้อเข้างบไถนานี่อีก 4-5 มื้อก็มี
ท่านผู้ชมคนหลาย
อ๋อ มาให้หาละเมียเด็ก
เอาซะนะ นี่
มาให้เอาแล้ว โอ้โห เมียละใกล้ว่องเลย
เหยียบกกข้าว นี่เนาะ ท่านผู้ชม ปลูกนาเนาะ ผู้ใหญ่ก็ปลูก เด็กน้อยก็ปลูก มีทั้งผู้แส่ผู้สาว มีทั้งผู้บ่าวเนาะ อันนี้ผู้บ่าวใหญ่เนาะ นี่ เพิ่นยังบ่ทันมีลูกมีเมียนี่ นี่
หากแต่ว่า
อันนี้แหละผู้บ่าวใหญ่เนาะ อันนั้นมันจิโก้ จิโก้ข้างบ้านเนาะ อันนั้นน่ะ ผมแดงๆ หุ่น <laughs> เนาะ ท่านผู้ชม นี่เพิ่นเริ่มลงไฮ่ใหม่แล้วเนาะ จะลงเป็นไฮ่เป็นไฮ่ไป คนหลายจั่งซี้จะมีแต่คนเอาแฮงเด้อ คนตอบแฮงหรือเอาแฮงกันเนาะ จะบ่มีคนจ้างท่านผู้ชม มื้อนี้มาปลูกของข้อย มื้อหน้าไปปลูกของเจ้าเนาะ บรรยากาศการปลูกนา อันนี้บ่าวเดชเนาะ โอ้ บ่าวเดชนี่ปลูกนางามคักเนาะ นี่ผู้นี้แหละอันคนที่จับรถไถตอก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 อยู่มื้อนั้นน่ะ คนไถคนขาดน่ะ มื้อนี้เพิ่นได้มาปลูก ถือว่าครบสุดทุกขั้นตอนเนาะ ทั้งปลูกทั้งไถทั้งขาดทั้งเกี่ยวก็สิได้มาได้เดช
มาเออ
อันนี้ผู้บ่าวนะ
แล้วเขากล้องเขาเนี่ย ผมน่าจะบ่เป็นอะไรเงี้ย กล้อง
บ่าวโตจะให้เบิ่งหลายๆ มุมเด้อ นี่ปลูกนา ปลูก กล้าเพิ่นจะนี่เนาะ กล้านี่จะบ่ได้กล้าเม่นกล้าหว่านเด้อ กล้าสะลุง แล้วเฮาจะมาจีกเป็นลูกเป็นลูกจังซี่
โอ้ แล้วติ
มันนั่นให้หาขี้ลัดหรอก
อันนี้ผู้สาวซอยแม่ไอ้ปีเตอร์เนาะ ท่านผู้ชม นี่ ยิ้มเด้ นายแม่ใหญ่ เอ้ ปลูกนา คนหลายข้างนอก ท่านผู้ชมนี่ นี่ มีทั้งป้าทั้งน้า มีทั้งลุง มีทั้งบ่าวน้อยบ่าวใหญ่ บ่าวข้างบ้านก็มี สาวข้างบ้านก็มีเนาะ
ไปข้างบ้าน ที่บ้านไปข้างบ้าน เฒ่าแก่น่ะมันเลี้ยง
เออเนาะ เพิ่นว่าบ่แม่นบ่าวข้างบ้าน เพิ่นว่าบ่าวแก่น่ะมันเลี้ยง
เฮ้ย เป็นไงน้อง หอยจูบนะ หอยจูบ หอยจูบ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่
บ่าวโตก็สิปลูกคือกันเด้อ จักหน่อยสิว่าบ่าวโตคือบ่ปลูกนา โอ้ย บ่าวโตถ่ายคลิปให้เบิ่งก่อนเนาะ หลังจากนั้นบ่าวโตยังสิปลูก นี่บรรยากาศ
มันจะเจอกับฮารุส้มทางร้ายแดง
บรรยากาศเนาะ นี่เนาะ เฮ็ดนาของชาวลาวเฮานะ
ลงแล้วเขาใส่ชุบแล้วนะ ได้เข้ากล้องอยู่นะ กินแหละน่าอายชอบ เอาใหม่มามาจบแล้ว
เปลี่ยนกันเถอะจับกล่องก็ได้
อันนี้นะ บ่าวใจเนาะ บ่าวใจนี่จิโก้ข้างบ้านเนี่ย เอ้า เพิ่นปลูกนาเนาะ โอ้ ปลูกไวเว้ยเนาะ เก่งเฮ็ดเด้ พอได้เด้เนาะ ผู้ใดหมายตาสิเอาเป็นเขยน่ะนี่ เฮ็ดเวียกก็เก่งนี่
โอ้โห นี่ต้องเก่ง
เนาะ ท่านผู้ชม นี่บ่าวโตได้นับจำนวนคนแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้นี่มี 53 คนเนาะ นี่ปลูกเนาะ โอ้ย โอ้ย ฮอดสุดพุ่นเลยเนาะ หลายคนแฮ่งดีเนาะ ปลูกนี่
เฮ้ย แล้วนี่ขี้ต้มฝาเด้อ ออกมานู่น เบียดกันอยู่หั่น
ท่านผู้ชม นี่ นี่ เอา ท่านผู้ชม นี่ บรรยากาศการปลูกนาเนาะ ท่านผู้ชม ต้องขี้ตมป่ายกันไปหอม นี่ สิเลยเนาะ จังซี่แหละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ เฮ็ดเวียกไปนำ ม่วนซื่นไปนำ นี่เนาะ
เอากันแล้วเด้อ เฮานี่เนาะ
แล้วยังแห้ง มาจบแห้งจะสะอาด
โอ้ บัดนี้น้ำเลิกเนาะ ปลายกาเกือบเหี่ยมหัว ท่วมหัวลิบเลยเนาะ
ตาย มันบ่ได้หัว มันบ่ได้หัว
เขาก็มี
มันบ่ได้หัว เอาก็บอกว่า
ผู้ใดเฮ็ดกาสะผู้นั้นเก็บเอาเด้อ บ่าวโตบ่ว่างเด้อ บ่าวโตยังถ่ายคลิปอยู่ ท่านผู้ชมผู้ใดเคยเฮ็ดนอกเฮ็ดนานี่คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ เป็นจั่งใด เฮ็ดคือกันบ่เนาะ ยามปลูกยามดำนี่เฮ็ดคือกันบ่ เวลาไปเฮ็ดนี่เอาแฮงกันบ่ หรือว่าจ้างคนเนาะ ท่านผู้ชม คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อ
เขาเฮ็ดก็ได้เบิ่งไฮ่นาให้หน่อยไฮ่ใหญ่ เบิ่งคนกะว่าบ่โฮก็บ่ลง
อันนี้สาวนุ่นเนาะ สาวนุ่นคนลกกามื้อนั้นหั่นเด้อท่านผู้ชม คนก็งาม ปลูกนาก็งาม มื้อนี้มาตอมแฮงบ่นุ่น ตอมแฮงหรือเอาแฮง ตอมแฮงเนาะ หนึ่งคนตอบเนาะ แม่ปัจจัยกะตอมแฮงเนาะ
ตอมแฮง
เอ้ย เอ้ย ย้อนนี่มาเอาแฮงเนาะ นี่คนนี้เอาแฮงเนาะ นี่บ่าวโตก็ต้องได้ไปตอบเพิ่น เพิ่นมาเอาแฮง
บ่ได้นอนเฮ็ด ก็ยืนปลูกไว้เสีย บ่ได้นอนปลูก
เนาะ ท่านผู้ชม อาจจะไปปลูกเอาแฮงกัน แล้วก็ไปตอบแฮงกันซื่อเนาะ จะบ่มีส่วนน้อยเนาะ คือว่าก็มีเนาะ บางส่วนก็ได้จ้างอยู่ แต่บางส่วนก็คือว่าได้เอาแฮง แล้วก็ตอบแฮงกันซื่อๆ เนาะ 53 นี่เนาะ นี่ สาวนิกนาโฮเนาะ สบายดีสาวนิก
สบายดี
นี่ อันนี้
เด้อ ดำนาเด้อ
เพิ่นมาก็ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาตอบแฮง ตอบแฮงบ่
แม่นแหละ
แม่นเนาะ ท่านผู้ชม เพิ่นมาตอบแฮงเนาะ นี่ อันนี้ก็ทีมงานเฮาตรงเหลืองเนาะ ทีมงานเดียวเฮาตรงเหลืองเด้อ สาวนิกนาโฮเนาะ ช่องเพิ่นก็สาวนิก สาวนิกนาโฮเนาะ
นิก
นิกลาลาเนาะ นิกนาโฮเด้อ ช่องเพิ่นน่ะ ไปติดตามเพิ่นได้ทางยูทูบเนาะ เป็นทีมงานเฮาตรงเหลืองเนาะ นี่ อันนี้ก็สาวบัว บัวยิ้มดู ยิ้มเด้อสาวบัว โอ้ นี่ๆๆ สาวขี้อายเนาะ นี่ๆ สาวบ้านนอกเนาะ เพิ่นจะขี้อายหน่อยนึงเนาะ สาวบ้านนอก ปิดหน้าปิดตาหมด เอา ใกล้จะแล้วแล้วเด้อท่านผู้ชมเนาะ หาก็ชั่วโมงปลายหน่อยนึงเนาะ ปลูกนี่ ยังนี่หน่อยเดียว นี่เนาะ เฮามาเบิ่งสาวซอยปลูกนาเนาะ นี่วิธีปลูกเนาะ นี่ท่านผู้ชม ลูกหนึ่งเพิ่นจะเป็นสามกกหรือสี่กกเนาะ ปลูก นี่จะเป็นลูกเป็นลูกอยู่ นี่เนาะท่านผู้ชม นี่ นี่มัดกล้าเนาะ อาจจะเฮ็ดเป็นจุกเป็นจุกเนาะ นี่ หลังจากนั้นเฮาจะมาบิดปลูกเอา
คือดีใจจะบ่ลงมาอีก
ต้องไปขาย บ่แม่นระบบบักนะ มันต้องไปขาย
ท่านผู้ชม คนนี้นี่กำไรสองซ้อนเนาะ ทั้งปลูกนา ทั้งเก็บหอยไปนำนี่
หอยออกกินแลง
ท่านผู้ชม ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะ ปลูกนามื้อนี้นะ ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ อ้ายเอื้อยน้องพ่อแม่ลุงตาที่มาปลูกซอยบ่าวโตนี่ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ โอ้ พอดีได้เกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ พอดีสำเร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ โอเค ขอบอกขอบใจหลายๆ นี่ ตอนนี้เพิ่นก็ไปล้างตีนล้างมือเตรียมกินข้าวกันเนาะ มาฮอดนี้บ่าวโตก็ขอขอบอกขอบใจเนาะท่านผู้ชมที่รับชมคลิปบ่าวโตแต่ต้นจนจบเนาะ ที่สำคัญเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอหนึ่งกำลังใจเด้อ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์ให้บ่าวโตเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโตเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย